ค่ำคืนนี้ ฟ้าสีครามถูกแต่งแต้มด้วยดวงดาวนับพัน และที่หุบเขาแห่งหนึ่ง ยังคงมีเสียงขลุ่ยโบราณแว่วก้องมาตามสายลม ตำนานเล่าว่า เสียงขลุ่ยนั้นมิได้บรรเลงโดยมนุษย์ แต่เป็นดวงดาวดวงหนึ่งที่อยากพูดคุยกับโลก จึงแปรเปลี่ยนตนเองเป็นท่วงทำนองอันอบอุ่น หากท่านเงี่ยหูฟังดีๆ จะได้ยินว่า ในแต่ละโน้ตดนตรีเต็มไปด้วยความคิดถึง เหมือนจดหมายรักที่ดวงดาวเขียนถึงผืนโลก ส่งมาด้วยแสงระยิบในราตรีกาล หญิงสาวผู้เฝ้าจันทราบอกไว้ว่า ใครก็ตามที่นั่งฟังเสียงขลุ่ยนี้ จะค่อยๆ ลืมความเหนื่อยล้าไปทีละน้อย และหัวใจของเขาจะเบาราวกับปุยเมฆ ลองจินตนาการว่า ท่านกำลังก้าวเดินบนทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยหยดน้ำค้าง แต่ละหยดสะท้อนแสงดาว วาววับเหมือนเพชรน้อยๆ ท่านย่ำไปทีละก้าว แสงเหล่านั้นก็พลิ้วไหว ราวกับกำลังยิ้มทักทาย
ไกลออกไป ท่านจะเห็นกระท่อมไม้เก่าแก่ มีแสงไฟอุ่นส่องลอดออกมาจากหน้าต่าง และเสียงขลุ่ยโบราณดังแว่วออกมาจากข้างใน เมื่อท่านเปิดประตูเข้าไป จะเห็นหญิงชราผมขาวยาวกำลังนั่งเป่าเพลงกล่อม เธอยกยิ้มให้ท่าน แล้วพูดเพียงว่า เจ้ามาถูกทางแล้ว จงนั่งลง และให้เสียงดนตรีนี้ชำระจิตใจเจ้าให้สะอาด ท่านนั่งลงข้างกองไฟ ความอบอุ่นโอบกอดร่างกาย เปลวไฟพลิ้วไหวเหมือนเต้นรำกับเสียงขลุ่ย จังหวะหัวใจของท่านค่อยๆ สงบลง ช้าและมั่นคง ทุกโน้ตของขลุ่ยเหมือนมีมนต์สะกด ความเศร้าที่เคยเกาะกุมหัวใจละลายไปทีละนิด ความฟุ้งซ่านที่เคยทำให้จิตใจว้าวุ่น ถูกพัดออกไป ราวกับสายลมพัดฝุ่นผงให้หายไปในความมืด คืนนี้ เสียงขลุ่ยจากหุบเขาดาวจะกล่อมให้ท่านพักผ่อนอย่างสงบ จงวางภาระทั้งหมดลงเถิด ให้ร่างกายและหัวใจเบาเหมือนละอองดาว แล้วนอนกอดฝันจนกว่าจะถึงรุ่งอรุณ